ฟาร์มกระต่ายสิ้นคิด สวัสดีเช้าวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปให้อาหารกัน อยู่ปกตินะ อาหาร ต้องแบ่งไว้ให้ลูกหน่อย เสร็จปุ๊บ ก็ดึงแม่มาตรงนี้ กินดีๆ อย่าแย่งกัน ไม่จะกินนมแม่ ลูกอ่อนดิ้นกันดุบดับดุบดับ กำลังสงสัยว่าหญ้านี่มันไม่ได้แห้งสนิท ผมกลัวหญ้าจะมี มีเชื้อโรคมาด้วย ผมว่าจะลดหญ้านี่ให้แหละ เพราะมีบางตัวติด อืม เนี่ยครับ สองตัวข้างในอะ เรียบร้อยไปแล้ว เหลือสองตัว เท้าเขาเป็นอะไรไม่รู้ ก็เดี๋ยวเอา ไปฝังอย่างเดียว ก็ ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะว่า เนี่ย สองตัวเลย ก็เดี๋ยว จัดการ นี่เกิดวันที่เก้าแล้วเนี่ย โตมาก นี่จะคลอดยี่ ทับยี่แปดอ่ะ เด็กกินดีๆ นี่จะคลอดยี่สิบมีนา มีนาเมษายี่สิบเมษาคมหนึ่งเดือนอ่ะ เนี่ยเห็นไหมเขาดึงหญ้าออกมาผมว่าจะลดหญ้าแล้ว เพราะว่า เริ่มไม่แน่ใจกับเรื่องหญ้านี่แล้ว เนี่ย หญ้ามันไม่ได้เขียวสนิทนะครับเนี่ย ผมก็เลยไม่แน่ใจว่า อาจจะมีเชื้อโรคติดมาด้วยไหม พอมาจากสองที่หญ้า เอามาจาก บ้านโฮ่งลำพูน แต่ล่าสุดเอามาจากขัวแค่ลำพูนอ่ะมันหญ้าเขียวเขาบอกว่าหญ้าเกรดเอแต่ผมดูแล้ว ไม่ work สำหรับกระต่ายแล้วมั้ง ผมอาจจะต้องวิ่งไปเอาบ้านโฮ่งดีกว่า แล้วลุงก็ทำเป็นไร่เป็นสวนเลย สี่ตัวอ้วนตึก ขอให้รอดกันแล้วกัน หญ้าหมดไม่ไม่เสริมหญ้าแล้วนะ ไม่ละ เพราะเริ่มรู้สึกไม่ไว้ใจหญ้า แล้ว หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ห้า จริงๆคอกนี้แปดคอกโน้นห้า ดูเขาปนกันไปเรื่อยเห็นไหม ข้ามไปข้ามมา ทำที่กั้นให้แล้วนะ ก็ยังไก่เหมือนเดิม เพิ่มอาหารหน่อย เด็กๆก็กินกันมุบมิบมุบมิบ อุ้ย ขาวสวย นิวซีแลนด์ไว้ ใครสนใจก็ทักมา ศูนย์แปดเจ็ดหนึ่งแปดห้าศูนย์เก้าสี่ห้า แม่รู้ กันท่าลูก ฟาร์มกระต่ายสิ้นคิด สิ้นคิดในการเลี้ยงกระต่ายวะ กำลังคิดอยู่ว่าสิ้นคิดในการเลี้ยงกระต่ายหรือเปล่า เลี้ยงไปงั้นนะตอนนี้ยังไม่มีที่ส่งเลย ทักหาคนที่เขาจะมารับซื้อ เขาก็ เงียบ ศึกษาไปเรื่อยๆครับเลี้ยงไปเรื่อยๆ วันนี้สิบแปดเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดฟาร์มกระต่าย สิ้นคิดที่จะเลี้ยงกระต่าย ฟาร์มกระต่ายสิ้นคิดสวัสดีครับ